สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆลุงป้านาอานะครับเพื่อนสมาชิกทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube ลูกชายหล่า Channel นะครับ ยังไงวันนี้นะครับ ผมจะมาให้แนวทางแบ่งปันนะครับตำลาวพัฒนาของวันจันทร์ที่ 30 นะครับเดือน 9 นะครับผมนะ ช่วงนี้ฝนตกนะครับผมนะวันอาทิตย์นะครับเข้าเช้าฝนตกนะครับเป็นเวลานะครับ 16 นาฬิกาพอดีนะครับของวันอาทิตย์นะครับ ผมจะมาสรุปนะครับแนวทางตำลาวพัฒนาให้เพื่อนสมาชิกนะครับ ได้ เอาไปลุ้นกันนะครับผมนะ กับแนวทางตำลาวนะครับดูคลิปวิเคราะห์แยกแยะนะครับสูตรทุกสูตรนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับผมนะ อย่าลืมตามด้วยนะครับตาม อะไรก็คือแนวทางตำลาวผมนะครับมักจะไปออกกับแนวทางขนมไทยนะครับผมนะ ยังไงก็ดูเพื่อเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับ คิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมนะก่อนอื่นก็ คำเตือนนะครับผมนะคำเตือนกันก่อนนะครับ คลิปนี้นะครับไม่สนับสนุนกลและการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดทั้งสิ้นนะครับผมทำไว้เพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อเป็นแนวทางคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะเจาะไว้ให้นะครับอย่าลืมนะครับแนวทางตำราของผมวันจันทร์นะครับ ตามแนวทาง ขนมไทยด้วยนะครับผมนะ ไม่แน่นะครับนะ อาจจะมี ติดพ่วงขนมไทยมาด้วยนะครับ 87นะครับ แล้วก็อะไรอีกนะครับ49เอา72ไปนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ9ตัวนะครับ ส่วนแนวทางเลขเบิ้ลนะครับ88 22 99แล้วก็44นะครับผมนะ ถามว่าเยอะหรือเปล่านะครับผมเพิ่มมาอีกนะครับนะเพิ่มมาอีกเป็น1 2 3 4 5นะครับเป็น15ตัวนะครับฮะ5 3 15แต่ผมเลขฟาดเลขเน้นก็คือนะครับ03 08 09 18 17 13 23 87แล้วก็72นะครับอันนี้เลขฟาดเลขเน้นนะครับผมนะ ทั้งหมด นะครับ9ตัวนะครับส่วนเลขกันก็คือ04 05 12 14แล้วก็49แล้วก็559นะครับ เป็นเลขกันไปนะครับส่วนแนวทางเลขฟาดเลขเน้นนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ03นะครับ08 09นะครับ18 17 13 23 87 72ถ้าใครชอบนอกเหนือจากวงกลมสีแดงนะครับจัดนะครับ ใครขัดก็ผ่านนะครับอย่าลืมนะครับแนวทางผม ถ้าออกก่อนรัฐบาลไทย1วันนะครับตามด้วยนะครับผมนะส่วนเด่นลูดลาววันนี้นะครับวันที่30ให้8กับ1นะครับส่วนจับวินนะครับจับวินผมจะให้ตัวไหนนะครับเรามาดูกันนะครับจับวินผมจะให้8 1 2 3 7นะครับนะ8 1 2 3 7จับวิน3ที่นั่ง2ที่นั่งนะครับผมนะ3ที่นั่ง2ที่นั่งมีนะครับ ส่วนแนวทาง3ตัวนะครับ287นะครับ081นะครับแล้วก็087นะครับนอกเหนือจากวงกลมสีแดงใครชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับนะ817 089 832นะครับแล้วก็267นะครับนะ อันนี้เป็นวงกลมสีแดงนะครับเลขฟาดเลขเน้น3ที่นั่งนะครับ081นะครับแล้วก็0นะครับ87แล้วก็278นะครับผมนะ อันนี้ผมทำไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ส่วนมากมันชอบออกนะครับกับรัฐบาลไทยถ้าออกก่อนล่วงหน้าวันหนึ่งเนี่ยนะครับอย่างน้อยก็ ผมทำไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมจะทวนให้อีกทีหนึ่งนะครับ สรุปนะครับแนวทางตำลาวพัฒนาวันที่30ตรงกับวันจันทร์นะครับก่อน รัฐบาลไทยออกนะครับจะมีอะไรนะครับ เลขฟาดเลขเน้น03 08 09 13 17 18 23 87 72นะครับผมนะ ส่วนนอกเหนือจากวงกลมสีแดงก็คือเลขกัน04 05 12 14 49แล้วก็59นะครับส่วนเด่นรูดก็คือ8กับ1นะครับผมนะเด่นรูดลาวพัฒนานะครับ จับวินนะครับงวดที่แล้วก็โดน3ตัวนะครับ812นะครับไม่รู้จะมาอีกหรือเปล่านะครับ3ที่นั่ง2ที่นั่ง มี8 1 2 3 7นะครับส่วนแนวทาง3ที่นั่งผมวางไว้ที่087 081แล้วก็278นอกเหนือจากวงกลมสีแดง817 089 832แล้วก็267นะครับเป็นตัวกันนะครับผมนะ ยังไงก็ฝากไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมนะอย่าลืมนะครับรัฐบาลไทยนะครับตามไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับเลขมงคลคือ13กับ23นะครับผมนะ เดือนนี้13กับ23มีความหมายอะไรนะครับวันที่13นะครับนะก็รู้อยู่แล้วนะครับวันที่13ตุลาคมนะครับ แล้วก็วันที่23ก็คือวันอะไรนะครับ2วันนี้เป็นวันสำคัญของเดือนตุลานะครับ ยังไงก็ฝากไว้นะครับเพื่อเป็นแนวทางครับขอให้ทุกคนรวยๆปังๆมีตังค์ใช้ครับกับแนวทางตำลาวพัฒนาขอบคุณครับ